สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับหญิงเช่นเคยค่ะ หญิงเป็นที่ปรึกษาการขายยูฟอร์ดสาขาพระประแดงนะคะ วันนี้ค่ะหญิงนำ Next Gen Ranger นะคะ จะเป็น Wildtrak 4x2 นะคะ Bi-Turbo ค่ะ เกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดนะคะ ราคาจำหน่ายสำหรับรุ่นนี้นะคะ 1,159,000 บาทนะคะ คันนี้เนี่ยจะเป็นสีเหลืองนะคะ จะมีบวกเพิ่มค่าสี 10,000 บาทค่ะ เครื่องยนต์ของเขานะคะ จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.0 ลิตรค่ะกำลังแรงม้าอยู่ที่ 210 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรนะคะ เดี๋ยวพามาชมรอบคันกันค่ะ ว่าคันนี้มีตกแต่งอะไรบ้าง แล้วก็มีออปชันอะไรบ้างนะคะ จะน่าใช้ขนาดไหนเดี๋ยวไปพบกันเลยค่ะ รุ่นนี้นะคะ Wildtrak 4x2 เนี่ยไฟหน้าของเขาจะเป็น LED แบบ Reflector นะคะ เขามาพร้อมกับตัวไฟวิ่งกลางวันตัว LED ค่ะ รูปทรงก็จะเป็นตัว C-clamp แบบนี้นะคะ คันนี้เนี่ยยังมีการตกแต่งให้ลูกค้าเพิ่มนะคะ ก็จะมีครอบไฟหน้านะคะ จะเป็นสีดำด้านตรงรุ่นของเขาเลยค่ะ แล้วก็ตัวกระจังหน้าเนี่ยเปลี่ยนกระจังหน้าให้ลูกค้าใหม่นะคะ จะเป็นกระจังหน้าทรงแรปเตอร์นะคะ พิเศษสุดเลยค่ะ ก็ลูกค้าเลือกเป็นสีดำนะคะ ตัดขอบด้วยสีขาวนะคะ สวยเท่แบบนี้เลยค่ะ มาพร้อมกับตัวฝากระโปรงหน้าเนี่ยหญิงติดสติกเกอร์คำว่า Ranger ให้ด้วยนะคะ เป็นสีดำค่ะ เพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถของเรานะคะ ในส่วนของกันชนรุ่น Wildtrak เนี่ยกันชนเขาจะได้เป็นสีเทากาไฟนะคะ แล้วก็ตัวชายกันชนเนี่ยจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ รุ่นนี้เนี่ยมาพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้า 4 จุดนะคะ แล้วก็จะมีเตือนกันชนด้านหน้าค่ะ ชายกันชนด้านล่างเนี่ยมาพร้อมกับหูลากจูงสองข้างเลยนะคะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกด้านหน้ามาให้ด้วยจากโรงงานนะคะ ไฟตัดหมอกจะเป็นไฟ LED ค่ะ ด้านข้างของเขานะคะ ก็จะมีซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วเนี่ย เอ้ยขนาด 3 นิ้วนะคะ ขอโทษค่ะ 3 นิ้ว สีดำด้านนะคะ จะเป็นทรงเรียบแบบนี้มาจากโรงงานแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวยางเนี่ยของรุ่นนี้นะคะ จะได้ยางขนาด 18 นิ้วค่ะ ซีรีส์ยางของรุ่นนี้จะเป็น 255 65 R18 นะคะ แล้วก็จับคู่มากับล้อแม็กเนี่ยจะเป็นสีเทากาไฟนะคะ ก็ล้อแม็กและยางก็จะมาจากโรงงานแบบนี้เลยนะคะ ตัว Wildtrak เนี่ยจะได้เป็นดิสเบรก4ล้อนะคะ แล้วก็ตัวแก้มข้างสีดำตัดด้วยเทากาไฟค่ะ รุ่นนี้เนี่ยจะเป็น Bi-Turbo นะคะ ก็จะมีเขียนด้านข้างว่า Bi-Turbo แล้วก็ตัวด้านข้างนี้นะคะ จะมีช่องระบายความร้อน ก็สามารถระบายความร้อนจากห้องเครื่องได้จริงด้วยนะคะ กระจกมองข้างสีเทากาไฟค่ะ มาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวที่กระจกจะเป็น LED นะคะ แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยยังได้กล้องรอบคัน 360 องศาด้วยนะคะ ตัวกระจกเนี่ยสามารถปรับพับไฟฟ้าได้ แล้วก็มีตรวจจับจุดบอดด้านข้างด้วยนะคะ ก็จะมีไฟกระพริบอยู่ข้างๆกระจกนะคะ เวลารถ ที่สวนมาด้านข้างนะคะ ด้านบนได้ราวหลังคาสีบรอนซ์เงินนะคะ ตัวราวหลังคาเนี่ยมาจากโรงงานเลยนะคะ ก็ติดตั้งมาเป็นอย่างดีเลยค่ะ ตัวนี้ก็สามารถที่จะรองรับให้ลูกค้าติดแหลกหลังคาเพิ่มได้นะคะ แล้วก็จะมีกันสาด4ชิ้นตรงรุ่นของ Ranger เลยนะคะ ตัวนี้หญิงก็ติดเพิ่มให้ลูกค้าเป็นของแท้จากศูนย์เลย แล้วก็จะมีติดตั้งฟิล์มเซรามิกให้ด้วยนะคะ ความเข้มก็ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ คันนี้ก็จะเป็น 80% ด้านข้าง แล้วก็ด้านหน้า 60% นะคะ ตัวฟิล์มเซรามิกของหญิงจะเลือกเป็นเกรดพรีเมียมให้ลูกค้าเลยค่ะ มือจับของเขาสีเดียวกับตัวรถนะคะ รุ่นนี้เนี่ยจะได้ keyless ตรงมือจับด้วย แล้วก็หญิงเพิ่มเติมนะคะ มีเบ้ากันรอยสีดำด้านให้ลูกค้าด้วยค่ะ ข้างรถเนี่ยหญิงมีติดสติกเกอร์กราฟิกด้วยนะคะ สวยๆแบบนี้เลย ก็จะมีเป็นตรงนี้จะเป็น คล้ายๆรังผึ้งนะคะ จะเป็นรังผึ้งด้านข้างก็จะมีเขียนคำว่า Ranger สีดำแบบนี้เลยนะคะ ตรงฝาถังน้ำมันนะคะ หญิงก็จะมีครอบฝาถังน้ำมันให้ด้วยค่ะ สีดำนะคะ ก็สามารถช่วยลดริ้วรอยเวลาเราเปิดปิดฝาถังได้นะคะ ท้ายรถเนี่ย ก็จะได้ตัว sport bar นะคะ รูปทรงใหม่นะคะ สวยงามแบบนี้เลย แล้วก็ไฟท้ายของ Wildtrak 4x2 นะคะ จะได้เป็นไฟท้าย LED ค่ะ มาพร้อมกับตัวนี้เลยนะ ครอบไฟท้ายนะคะ ติดตั้งเพิ่มให้ลูกค้าค่ะ จะเป็นสีดำด้านนะคะ ฝาท้ายของเขานะคะ มีคำว่า Wildtrak แล้วก็หญิงติดอะคริลิกเพิ่มเติมให้ด้วยนะคะ เขียนคำว่า Ranger นะคะ สีดำแบบนี้นะคะ เพื่อความโดดเด่นน่ามอง อันนี้ก็สวยมาแต่ไกลเลยนะคะ ด้านท้ายเนี่ยมาพร้อมกับกล้องมองหลังด้วยค่ะ ตัวกล้องฝังไว้ที่โลโก้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยเขามาพร้อมกับตัว Easy Lift นะคะ แล้วก็หญิงติดตั้งตัวโช้คฝาท้ายให้ด้วยนะคะ เป็นของ GT Pro นะคะ ตัวโช้คเนี่ยก็เวลาเราเปิดนะคะ เราก็ปล่อยเขาก็จะ slow ride ลงมาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวกระบะท้ายเนี่ยของเขาจะมี liner ตรงรุ่นมาจากโรงงานแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ ด้านข้างเนี่ยก็ยังมีช่องชาร์จไฟให้ด้วยนะคะ 230 โวลต์นะคะ 1 ช่อง แล้วก็ 12 โวลต์อีก 1 ช่องนะคะ แบบนี้เลย ลูกค้าเวลาไปแคมปิ้งต่างจังหวัดนะคะ ก็สามารถชาร์จเสียบไฟตรงนี้ได้เลยนะคะ กันชนท้ายสีเทากาไฟนะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะ 4 จุดมีให้ด้วยนะคะ แล้วก็ตรงฝาท้ายเนี่ยมีไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะอยู่ตรงฝาท้าย พร้อมกับตรงฝาท้ายเนี่ยมีที่ล็อกฝาท้ายให้ด้วยนะคะสำหรับรุ่น Wildtrak ด้านข้างนะคะเขายังมีที่เหยียบขึ้นท้ายรถด้วยนะคะ มีทั้งซ้ายและขวาแบบนี้เลยค่ะสำหรับรุ่น Wildtrak นะคะ ตัวขับ2 Bi-Turbo นะคะ ระบบความปลอดภัยของเขาครบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นถุงลมนิรภัยนะคะ มีให้ถึง 7 จุดเลยค่ะ มี ABS EBD ESP นะคะ ระบบป้องกันการลื่นไถลก็มี แล้วก็มีระบบป้องกันการพลิกคว่ำด้วยค่ะ เรียกได้ว่าคันนี้ตัวท็อปขับ 2 เลยนะคะสำหรับรุ่น Wildtrak ราคาน่าฟังมากค่ะ 1,159,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจรถยนต์ไว้ใช้งานเนี่ย ก็สามารถที่จะสอบถามรายละเอียดได้เลยค่ะ โทรหาหญิงนะคะ เบอร์โทรศัพท์ 087 ค่ะ 679 5969 นะคะ ยินดีให้บริการทุกท่านเลยค่ะ วันนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หญิงด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ